Daddy Home สงครามป่วนตัวพ่อสุดแสบ เรื่องราวของพ่อเลี้ยงคนหนึ่งที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกๆยอมรับ แต่แล้วอยู่ๆพ่อแท้ๆก็ดันโผล่มาทวงครอบครัวคืน งานนี้จะเป็นอย่างไร และจะวุ่นวายกันขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังสปอยได้เลยค่ะอ้อก่อนการรับชม อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสปอยหนังอารมณ์ดี Lady Spoil ด้วยนะคะ หนุ่มใหญ่วัยทำงานคนหนึ่งชื่อแบ๊ดเขาอยากเป็นพ่อคนมาก แต่ดันมีลูกไม่ได้ เนื่องจากเคยโดนหมอฟันที่เอาแต่ดู YouTube ฉายรังสีผิดจุดทำให้ต่อมอัณฑะใช้การไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็พอจะมีข่าวดีค่ะ เพราะแกแต่งงานได้ตำแหน่งพ่อเลี้ยงมาแล้ว 8 เดือน พบรักกับสาวแม่ม่ายที่มีลูกติดมาด้วย2คน แต่ปัญหาก็คือเด็กๆยังไม่ยอมรับ และไม่ยอมเรียกแกว่าพ่อเลย เรียกแต่ชื่อแบดแบดขนาดวาดรูปนี่ยังวาดให้ยืนสักไกลไม่เข้าพวก แถมโดนเอามีดจิ้มตากับมีขี้หมาบนหัวอีก แต่แกก็ยังมองโลกในแง่ดีนะ ว่าเด็กเริ่มยอมรับแกแล้ว เพราะไอ้รูปที่วาดมาก่อนหน้านี้น่ะ มีแต่นอนตายค่ะ ตายลูกเดียว แถมพักหลังๆมา ลูกชายก็เริ่มมาขอคำปรึกษา เรื่องโดนรุ่นพี่ที่โรงเรียนแกล้งอยู่บ่อยๆ แกดีใจถึงขนาดต้องเซลฟี่เก็บรูปไว้ดูเป็นที่ระทึกด้วย ส่วนลูกสาวก็มาชวนให้ไปงานพ่อลูกเต้นรำที่โรงเรียนอีก และทั้งหมดนี้มันก็คือสิ่งที่แกต้องการมาตลอดค่ะ ได้เป็นพ่อคนดีใจจนขี้มูกไหล ดูเหมือนทุกอย่างกำลังจะไปได้สวย แต่แล้วจู่ๆพ่อแท้ๆที่เคยทิ้งไปก็ด้านโทรมา และก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเมียมีผัวใหม่ เลยอยากขอคุยกับคุณพ่อคนใหม่หน่อย อีตาแบดนี่ก็คิดดี พยายามตีซี้ผูกมิตร ชวนมาเลี้ยงชาไข่มุกที่บ้าน แถมยังจะไปรับเขาที่สุวรรณภูมิพรุ่งนี้อีก โดยไม่รู้เลยค่ะ ว่าหายนะกำลังมาเยือนแล้ว เช้าวันต่อมา แกก็ขอลางานครึ่งวันกับหัวหน้าว่าจะไปรับผัวเก่าของเมียที่สนามบิน หัวหน้าก็เตือนว่าทำแบบนั้นมันดูไม่ดี ดูไร้ศักดิ์ศรี แต่แกคิดว่าถ้ายิ่งกีดกันพ่อแท้ๆ ลูกเลี้ยงก็จะยิ่งเหม็นขี้หน้าแกค่ะ แกก็ไปเขียนป้ายยืนรอรับอย่างกับติ่งเกาหลี ด้วยความมั่นใจเพราะจากความไม่ได้เรื่องของผัวเก่าที่เมียเคยเล่าให้ฟัง แกก็คิดไปเองว่าน่าจะขี้ก้างผอมๆ แต่พอเปิดตัวมานี่ตาค้างเลยค่ะ อย่างเท่เตะตามาก คนนี้ก็คือดัสตี้พ่อแท้ๆค่ะ หลังจากตาแบ๊ดแกช็อกไป2วิ แกก็เข้าไปทักว่าดัสตี้ใช่ไหม แต่โดนแกล้งกลับมาว่าไม่ใช่ค่ะ เลยกลับบ้านมาด้วยความโมโห อยากจะเข้าไปสอนมารยาท แต่ดันเจอมาถอดเสื้อเตรียมบวก แกเลยเปลี่ยนใจ ขอเปลี่ยนเป็นจับมือแทนละกันนะ ยินดีที่ได้รู้จักจ้า ตอนนั้นดัสตี้เองก็เนียนเป็นมิตรเหมือนกันไม่รู้ว่าจะมาไม้ไหนแถมขอเข้าไปส่งลูกนอนตั้งแต่คืนแรกเลยดัสตี้ก็ไปเล่านิทานให้ลูกๆฟังว่าตอนนี้พระราชาตัวจริงกลับมาทวงบัลลังก์จากพระราชาหัวหยิกแล้วแกกำลังแต่งเรื่องตัวเองปั่นให้เด็กๆเกลียดตาแบดค่ะกำลังเล่ามันๆตาแบดก็เข้ามาขัดแล้วก็เกทับกันไปกันมาจุ๊บหน้าเกาหลังมีแจกกระตังด้วยแข่งทำคะแนนกันใหญ่เสร็จแล้วก็พากันไปเลี้ยงชาไข่มุกตามที่สัญญาไว้ตาแบดแกโดนเมียสั่งมานะคะว่ากินเสร็จแล้วให้รีบไล่ดัสตี้ไปซะแต่โดนดัสตี้หลอกกลับมาว่าที่มาเนี่ยมาช่วยทำให้ลูกๆยอมรับพ่อคนใหม่พอได้ยินงั้นก็ดีใจจากที่จะไล่เลยกลายเป็นชวนอยู่ต่อไปเลยอีกอาทิตย์หนึ่งติดกับเต็มๆเช้าวันต่อมาดัสตี้ก็ตื่นแต่เช้ามาทำขนมให้คนในบ้านกินรสชาติอร่อยหน้าตาอย่างกับที่เขาทำขายกันนะคะและเมื่ออยู่กันพร้อมหน้าแบบนี้แล้วดัสตี้ก็กล่าวสอนลูกๆให้รู้จักเติบโตและยอมรับสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคิดว่าหมายถึงตาแบดเปล่าเลยค่ะน้องหมาตั้งหากเมื่อคืนเจอตากฝนอยู่หน้าบ้านน่าสงสารเลยเก็บมาเลี้ยงเด็กๆเห็นก็ชอบกันใหญ่ส่วนตาแบดก็ยืนงงไปที่เมื่อกี้พูดไว้นึกว่าหมายถึงตู่และเมียก็กำลังจะออกไปทำงานแต่มอไซค์มันดันจอดขวางตาแบดแกก็โชว์แมนจะขี่ไปแอบให้กะจะเอาใจเด็กๆเพราะตอนแกเล็กๆเคยขี่ฟีโน่แต่ปะโทรถมันแรงเอาไม่อยู่ขี่พุ่งเข้าไปในบ้านแล้วแกก็หายไปนานโผล่ออกมาแต่รถคงหมดสภาพไปแล้วล่ะค่ะเขาก็ตามหากันให้ว่อนแล้วก็ไปเจอแกติดอยู่ในกำแพงต้องให้ดัสตี้ช่วยออกมาแล้วก็รีบส่งเด็กๆไปโรงเรียนกันสภาพรถก็อย่างที่เห็นพอส่งเสร็จแล้วตาแบดก็พาดัสตี้ไปทัวร์ที่ทำงานซึ่งแกเป็นผู้จัดการนะคะดัสตี้ที่เห็นก็ชมว่าตาแบดหน้าที่การงานดีแต่ดันมีลูกไม่ได้ไม่รู้ไปรู้มาได้ไงเลยพูดแทงใจไปว่าจริงๆแล้วเมียเราไม่ใช่สิเมียนายอยากมีลูกอีกคนรู้เปล่าตอนนั้นหัวหน้าก็เข้ามาพอดีดัสตี้ที่เห็นเข็มกลัดก็รู้ว่าเคยเป็นทหารเลยเข้าไปผูกมิตรอย่างไวและก็คุยถูกใจสนิทกันไปอย่างแรงซึ่งที่ทำงานแกเป็นสถานีวิทยุชื่อ Panda Radio ค่ะและตอนนี้ก็กำลังคัดตัวหาเสียงคนเปิดรายการกันอยู่หามาหลายอาทิตย์แล้วยังไม่ได้ดัสตี้ก็เลยไปแนะนำและทำให้ดูซึ่งเสียงทรงพลังมากถูกอกถูกใจไปตามๆกันและได้ตำแหน่งนั้นไปแบบเออๆค่ะก็เลยกลับบ้านมาเปิดอวดคนที่บ้านเด็กๆชอบใจกันใหญ่ส่วนเมียก็ยืนงงไปและวันนี้ตาแบดแกก็จ้างช่างมาซ่อมกำแพงที่พังค่ะดัสตี้ก็โวยว่าจ้างทำไม ซ่อมกันเองก็ได้ เลยให้ตาแบดไปไล่กลับ พอแกไปเจอเป็นช่างผิวดำและลงมือทำไปแล้วก็ไม่กล้าไล่ ดัสตี้เลยขู่ว่าถ้าไม่ไล่คือเหยียดผิวนะ พร้อมพาเด็กๆมายืนกดดันด้วย สุดท้ายเลยต้องไล่ ช่างดำก็งงไปว่าคนอะไรแค่เห็นสีผิวก็เปลี่ยนใจจะซ่อมเอง พอตกค่ำคืนนั้น เมียก็เชียร์ผัวใหม่ให้ใช้ความดีและความจริงใจเข้าสู้ดัสตี้ไปแบบแฟร์ๆเลยทำให้ตาแบดแกคึกมาก วันต่อมาเลยไปลงสมัครเป็นจิตอาสาให้โรงเรียนค่ะ ทั้งทัศนศึกษาดูปลาพาไปเข้าป่าแบบลูกเสือ เรียกเหงื่อด้วยลูกบาสแล้วก็ไปตลาดสอนหนังสือเด็กทำเอาดัสตี้นี่หงิกหงอยน้อยเซ็งเลยค่ะ เลยเอาคืนด้วยการร่วมมือกับช่างดำสร้างสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ขึ้นมาไว้ที่สวนหลังบ้านค่ะ มีกระทิงแดงเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วย เด็กๆแถวนั้นก็เลยรวมตัวกันโดยมิได้นัดหมาย และดัสตี้ก็ไปโชว์สเก็ตบอร์ด extreme เอาใจเด็กๆค่ะ แต่แบดที่เห็นงั้นก็ไม่ยอมน้อยหน้า มุ่งไปตู้เสื้อผ้าหยิบสเก็ตบอร์ดมาเป่าฝุ่นพร้อมกับพูดว่านายเลือกกีฬาโชว์เก๋าผิดงานแล้วไอ้น้อง เหมือนแบบเคยเก่งมาก่อนนะคะ ชัวร์ป้าบเห็นว่าเคยเป็นแชมป์ด้วย เห็นไหม นั่นไง ไฟช็อตตายหรือยังคะเนี่ย และดัสตี้ก็มาปั๊มหัวใจให้ เด็กๆก็เฮกันใหญ่ ได้ใจไปทั้งหมู่บ้าน และตาแบดที่อ่วมน่วมไปทั้งตัวก็ทนไม่ไหว จะไปไล่ดัสตี้ให้เก็บของออกจากบ้าน กำลังจะบอกไป ลูกชายก็ร้องไห้วิ่งเข้าบ้านมาขัดจังหวะ เพราะโดนรุ่นพี่แกล้งอีกแล้ว ดัสตี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธจัด และต่อว่าตาแบดที่ไม่ยอมสอนลูกให้รู้จักสวนกลับไปบ้าง คือตาแบดแกไม่ชอบความรุนแรงค่ะ แกเลยเสนอวิธีที่ฮอตฮิตที่ในหมู่วัยรุ่นเลือดร้อนเขาใช้กัน นั่นก็คือเต้นรำค่ะ มาเต้นการยักย้ายใส่สะโพก รุนแรงพอกัน แถมไม่เจ็บตัวด้วย คนฟังได้ยินเขาก็ไม่ค่อยจะ get ค่ะ และดูเหมือนว่าไม่น่าจะได้ผล เลยจับเด็กแปลงร่างเป็นเดอะฮักสอนอัปคัสเสยคางให้ร่วง และต่อพ่วงด้วยเตะซ้ำเข้าไปที่ไข่ค่ะ อย่างโหด แต่เด็กไม่ชอบความรุนแรงเหมือนกัน ก็เลยไม่อยากฝึก ตาแบดก็เลยกระตุ้นด้วยการเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง ว่าตอนเด็กแกก็โดนแกล้งเหมือนกัน โดนมันทุกวัน ต้องไปนั่งร้องไห้ใต้ต้นผักชี ต้องย้ายบ้านหนี เปลี่ยนชื่อและเปลี่ยนโรงเรียนไปเรื่อย แหมกระตุ้นได้ฮึกเหิมมากพูดซะจนเด็กมันคิดเองได้ว่าถ้าไม่ต่อสู้ตอนนี้จะโตมาเหมือนแกแน่นอน เลยยอมฝึกจนสำเร็จวิชาค่ะ และตอนนี้ดัสตี้ก็อยู่ที่นี่มาหลายวัน เลยอยากตอบแทนบ้านนี้บ้าง โดยการเสกเด็กเข้าท้องเมียค่ะ คือไม่ได้ดึบๆนะคะ ดัสตี้มีเพื่อนเป็นหมอสูที่โคตรเก่ง แค่เอ่ยชื่อเนี่ย เมียก็ตกลงทันที วันต่อมาหัวหน้าก็มาเตือนตาแบดว่านั่นอาจเป็นแผนของดัสตี้ เพราะถ้าผลออกมาว่าแกไม่มีน้ำยา ทายสิว่าใครรออยู่ พร้อมกระสุนเต็มลำ ทำได้สมใจเมียด้วย พอถึงวันนัดก็พากันไปที่โรงพยาบาล หมอก็ทำการตรวจไข่และให้เมียมาจับดู ก็รู้ว่ามันไม่ปกติ และก็ให้ดัสตี้มาโชว์แบบที่เป็นปกติให้ดูเพื่อเปรียบเทียบ ควักออกมานี่อลังการงานสร้าง เมียยังกรามค้างกลืนน้ำลายดังอึก อึกเลย และหมอก็ให้ไปรีดพิษ ไม่ใช่เยี่ยว แต่ให้เด็กๆมันออกมาเที่ยวเพื่อเก็บตัวอย่างค่ะ แต่แบดแกก็ไปที่ห้องเชือด เปิดวิดีโอดูหนังโป๊บิ้วอารมณ์ แต่มันไม่ขึ้นนะ เพราะมีเสียงรบกวนดังมากจากงานปาร์ตี้ข้างๆ เลยไปแง้มดูแล้วก็ได้รู้ว่ามันหลวมค่ะ พวกก็ขำกันใหญ่แสดงว่าเล็กวันต่อมาหัวหน้าก็เอาเช็คมาฝากไปให้ดัสตี้ พอแกเห็นตัวเลขแล้วนี่ โห ได้เยอะกว่าแกอีก แถมหัวหน้ายังฝากบอกให้ไปเที่ยวบ้านแกคืนนี้อีกด้วย ขนาดตาแบดเป็นถึงผู้จัดการนี่ยังไม่เคยโดนชวนเลยค่ะ คืนนั้นแกเลยโมโห กลับมาแข่งเล่านิทานพระราชางัดกันให้เด็กๆฟังอย่างดุเดือดว่าถึงดาบของพระราชาตัวจริงจะมีขนาดใหญ่ big size มหึมา แต่ดาบของพระราชาหัวหยิกนั้นขนาดเล็กกำลังดี และดูแลดีกว่าสาวๆจึงหลงทั้งเมือง สัญญาว่าคุยเรื่องดาบกันจริงๆนะ แต่ก็เล่าสู้ไม่ได้ค่ะ เลยปรี๊ดแตกหลุดคำหยาบออกมาทั้งสวนสัตว์ ดัสตี้เลยต้องรีบพาออกไปข้างนอก และก็สั่งให้เด็กๆเอาที่ได้ยินไปฟ้องแม่ด้วย พอออกมาหน้าห้อง หมอก็โทรมาพอดี พรุ่งนี้ให้เข้าไปหา เช้าวันต่อมาเลยรีบไปฟังผล หมอก็ตีหน้าเศร้าหลอกทุกคน และผลออกมาก็คือ สอบติดค่ะ อีตาดัสตี้นี่เหวอรับประทานไปเลย ผิดแผนพลิกล็อกไปไกล คืนนั้นเลยมาเปิดใจว่ามาแข่งกันแบบแฟร์ๆห้ามขี้โกง ใครชนะก็ได้ครอบครัวไป แต่แบดแกก็มั่นใจค่ะ เลยจัดเต็มแบบชุดใหญ่เซอร์ไพรส์ด้วยเทศกาลคริสต์มาสทั้งๆที่มันเพิ่งจะเดือนเมษาช่างดำตื่นมายังงง ฉันคงนอนข้ามปี แถมซื้อม้าโพนี่กับตั๋วดูแข่งบาสคืนนี้อีก ทุ่มมาก ทุ่มแบบเมียยังงงว่าไปเอาตังมาจากไหน กู้กยศมาหรือไง แล้วก็พากันไปดูบาสคะแนนทิ้งห่างดัสตี้แบบไม่เห็นฝุ่น แต่แล้วจู่ๆเพื่อนของดัสตี้ก็โผล่มา ชวนให้ไปนั่งด้านหน้า เพราะว่าแกเป็นโค้ชค่ะ แถมพาลูกไปเล่นกับนักบาสไอดอลที่ชอบแบบแนบชิด เกมพลิกอีกแล้ว แต่แบดแกก็โวยวายใหญ่ เพราะที่ลงทุนไปมันก็หลายตังค์เลยงอแงซดเบียร์ไปหลายป๋อง พอพักครึ่งแรกเขาก็มีกิจกรรมสุ่มหมายเลขที่นั่ง หาผู้โชคดีมาชูดบาสชิงตั๋วไปเที่ยววังน้ำเขียว และมันดันไปตรงตาแบดพอดีค่ะ แกเลยลงสนามมาแบบเมาแอ แล้วก็แถเรื่องครอบครัวด้วยความแค้นออกไม่ใส่เต็ม อับอายขายขี้หน้าเขาไปทั่ว แถมปาบอลมั่วชูใส่เขาไปทั่ว จนโดนลากตัวพาออกไป คืนนั้นเลยน้อยใจกับทุกเรื่องเคืองไปหมดขอยอมแพ้ และแกก็จากไป ไปอาศัยกินนอนในห้องทำงาน ส่วนตอนนี้บ้านนี้งานรัดตัว เมียคนเดียวคงทำไม่ไหว เลยอยากให้ดัสตี้ทำหน้าที่แทนตาแบดค่ะ และถ้าขี่มอไซค์ไปส่งลูกมันก็จะดูแปลกๆ เลยต้องไปถอยมัสแตงตัวแรงออกมาขับ เวลาผ่านมาแค่ วัน ดัสตี้ก็เริ่มจะสติแตก เพราะต้องแบกรับทำหน้าที่แทนตาแบดทุกอย่าง ขับรถให้อยู่ในกลวยยังไม่ได้ จิตอาสาก็ไม่ใช่สไตล์ เลยกำลังจะหนีออกจากเมืองค่ะ ถึงขนาดช่างดำที่เป็นคนนอกต้องยอมออกไปตามตาแบดกลับมาเลย แล้ววันนี้ก็ถึงงานพ่อลูกเต้นรำแล้ว เด็กๆคงไม่มีพ่อไปด้วยสักคนแน่ ได้ยินแบบนั้นนึกว่าตาแบดแกจะใช้โอกาสนี้เข้าไปชิงเมียกลับมา แต่ว่าแกเป็นคนดีค่ะ แกไปตามดัสตี้ซะงั้น แล้วก็พูดเยินยอ ชมว่าเก่งทุกเรื่อง แถมทำขนมอร่อยด้วย อวยจนดัสตี้รู้สึกดี แต่มีเรื่องขนมไม่จริงค่ะ เพราะแกไปซื้อเขามา ถึงว่าทำไมชมกันใหญ่ แล้วก็พากันขี่มอไซค์ไปโรงเรียน ตอนนี้ทั้งคู่ดีกันแล้วนะคะ ยอมทำเพื่อลูกแล้ว เลยเข้างานไปเป็นพ่อกันทั้งสองคนเลย เข้าไปก็โดนเมียสวดยับ เพราะปล่อยให้ลูกนั่งรอหงอยมานาน และตอนนั้นเองลูกชายก็โดนรุ่นพี่แก๊งเดิมเข้ามาแกล้งอีกแล้วค่ะ นึกว่าจะเป็นผู้ชาย แต่ดันเป็นแก๊งเด็กผู้หญิง ไอ้ที่โดนมาตลอดเนี่ย แก๊งเนี้ยแหละ น้องเลยต่อยเข้าไปที่หน้าแบบที่พ่อสอนมา และเตะผ่าเข้าไปที่ไข่ เอ้ย จิมมี่ค่ะ แถมยังจะซ้ำต่อด้วย พ่อเด็กที่โดนอัดเขาก็ไม่ยอม เลยถามว่าคนไหนพ่อ เด็กเลยตอบไปว่าก็ทั้งสองคนแหละ ตอนนั้นตาแบดก็บอกน้ำตาแตกทันทีค่ะ ลูกยอมรับแล้ว และดัสตี้ก็โดนชกไปหนึ่งป้าบกำลังจะสวนนวดกลับ เลยนึกถึงเรื่องที่ตาแบดเคยบอกว่าออกมาเต้น เอ้าออกมาเต้นกันอย่างหนุกหนานค่ะ จบไปได้ด้วยดี1 ปีผ่านไปดัสตี้ก็เอาตังที่ร้องเปิดคลื่นให้แพนด้ามาสร้างคฤหาสน์อยู่ข้างๆบ้านตาแบดแล้วก็แต่งกับเมียใหม่ แต่มีลูกติดมาด้วยนะคะ แถมลูกก็ไม่ยอมรับดัสตี้เหมือนที่ตาแบดเคยโดนด้วย และแล้ววันหนึ่ง ลูกเลี้ยงของดัสตี้ก็ตะโกนออกมาว่า พ่อคะ ดีใจนึกว่าลูกยอมรับที่ไหนได้ พ่อตัวจริงเขามา จอห์นซีน่าซะด้วย แขนนี่ใหญ่เท่าขาเลย เพราะเคยเป็นนักมวยปล้ำก็เลยอยากจะผูกมิตร เดินเข้าไปทักเขาว่าโรเจอร์ใช่ไหม แต่ดันโดนแกล้งกลับมาว่าไม่ใช่ และตอนนี้ดัสตี้ก็ได้ลิ้มรสชาติความเป็นพ่อเลี้ยงเข้าให้แล้วค่ะจบแล้วนะคะสำหรับเรื่องสงครามป่วนตัวพ่อสุดแสบ คลิปหน้า Lady Spoil จะมาสปอยเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ